มาดูกลุ่มเครื่องมือ Pen นะครับ Pencil นะครับ ก็คือเหมือนกับ Pen นะครับ ก็คือสร้างเครื่องมือบัตร ก็ปรับเป็นดินสอได้นะครับ ก็ไปที่บัตร Windows บัตร ครับ นี่ครับ อ่ะ Smooth Brush คืออะไร <coughs> Smooth Brush เหมือนมุด เราสร้างบัตรขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ เราสร้างเส้นขึ้นมา อย่างนี้นะครับ หรือ อย่างเงี้ย มันไม่ ไม่มนอ่ะ เห็นไหม มันไม่โค้งอ่ะ เราใช้ตัวนี้ครับ ลาก ลากทับนะครับ นะครับ เริ่มมนที่เรื่อยแล้ว อ่า นี่เห็นไหมครับ มันจะสร้างความ smooth ให้กับเส้นนะครับ เนี่ยครับ นักศึกษาต้อง คลิกเลือกเครื่องมือก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อ่า <coughs> Eraser คือการลบครับ นี่ลบ คลิกลบ คลิกลบนี่ครับ ครับลบ โอเค นี่คือเครื่องมือกลุ่ม Pen นะครับ แล้วมาดูเครื่องมือตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือเครื่องมือ Box Brush Tool นะครับ มันคือเครื่องมือที่ใช้ระบายสี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นฟอร์มเห็นไหมครับ มันจะไม่เป็นเส้นอย่างที่เรา ทำทำงานเหมือนพวกบัตรไม่ใช่นะ มันจะเป็นฟอร์ม เห็นไหมครับ มันจะเป็นฟอร์ม อ่า อาจารย์ลองเอาใหญ่ๆเลยเนาะ เห็นไหมครับ ปั๊บสิ่งได้เหมือนไหมครับ มันจะเป็นฟอร์มเลย ไม่เหมือนบัตรนะครับ บัตรมันจะเป็นเส้นเห็นไหม เนี่ย <coughs> คลิกปุ๊บ เป็นเส้นเห็นไหมครับ นี่แยกเป็นเส้นเห็นไหม แต่ตัวนี้ปุ๊บ มันจะเป็นฟอร์มครับ บล็อก บล็อกบัตรทูนะครับ อ่ะ วันนี้เราก็ขอจบ กลุ่มเครื่องมือสร้างรูปทรงเท่าเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อืม Eraser ไปด้วยก็ได้ อ่า Eraser นะครับ เครื่องมือ Eraser คือเครื่องมือที่ใช้ลบนะครับ กด Option นะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมได้ ลบ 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 Scissor ก็คือมือตัดนะครับ ตัดจุด นะครับ ตัดแล้วครับ มันก็จะแยกชิ้น ต้อง selection นะครับ selection แล้วก็ ตัดที่จุดมันนะครับ ตัด ตัดปุ๊บได้แล้วครับ คราวนี้ก็ ลองเลือกดูนะครับเห็นไหมครับ ตัดออกแล้ว อาจจะลองตัดอันนี้เนาะ ตัดจุดอ๋อนี่มันถูกตัดแล้ว ตัดนี้ ปั๊บ ตรงนี้อ่าเห็นไหมครับมันถูกตัดออกแล้วครับ ไนท์คือลากแล้วก็ตัดเลยครับ ครับเห็นไหมได้แล้วครับ ไนท์นี่เราสามารถลาก อย่างนี้อย่างนี้ได้เลยเนาะนี่นี่นี่ดูนะ ปั๊บ อ๋อจันต้อง select ก่อนลืมเลย select ปุ๊บลองลากอย่างนี้นะครับต้อง select ก่อนทุกครั้งนะครับ อ่ะได้แล้วไหมครับ ลอง จับดูนะเห็นไหมขึ้นแล้ว ครับ
สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ อย่างนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์ปรับเป็นขาวดำก่อนเนาะโอเค วิธีใช้นะครับ คลิกที่ ตัว rotate นะครับ เครื่องมือ rotate นี่นะครับ ปุ๊บ มันก็จะหมุนอย่างนี้ได้ไหมครับ แต่ต้องเลือก ตัว select ตัวนี้ก่อนนะครับ เลือกปุ๊บนะครับ เราสามารถย้ายจุดได้นะครับ ตรงนี้ครับ เราก็เลือก หมุนหมุนหมุนอย่างนี้ได้นะครับ ครับ อีกอันหนึ่งคือ reflect นะครับ reflect ก็คือการกลับข้างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เอาใหม่ก่อนนะครับ กลับข้าง อาจารย์ปรับก่อน นี่นะครับมาอย่างนี้ ปรับอย่างนี้เนาะ โอเค ลบอันนี้ทิ้งก่อน อลองดูนะครับ ต้อง select มันก่อนนะครับ แล้วก็ reflect ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะกลับด้านกัน อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวอาจารย์จะ อาจารย์จะ copy มันออกมาก่อนนะครับ กด alternate นะครับ เป็นแบบอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า reflect ครับ อ่า เห็นไหมครับ มันกลับด้าน อ่า เห็นไหมครับ กลับด้านแล้วครับ นี่ โอเคนะครับ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ Free Transform อ่า Scale นะครับ Scale คือการย่อขยายเห็นไหมครับ ถ้ากดชิปมันจะสมมาตรกันครับ ใน Scale นะครับ ก็จะมี Shear Tool นะครับ Shear Tool คือการปรับแบบแนวนอนนะครับ ขึ้นลงก็ได้นะครับ อีกอันคือ Reshape นะครับ Reshape นี่จะใช้ได้กับเส้นที่ฟอร์มปลายปิด อ่า ฟอร์มปลายเปิดนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ เส้นอย่างนี้ครับ จะใช้ได้ดี อ่า ลองดูนะครับ Reshape คลิกที่ตัวเส้นตรงกลางนะครับ มันจะเกิดจุดครับ แล้วเราก็ลองยกขึ้นเห็นไหมครับ หรือคลิกที่จุดก็ได้นะครับ แล้วก็โยกได้ไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตัวฟอร์มที่เป็นปลายปิดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราเลือกนะครับ ต้องเลือกก่อนนะครับ แล้วเราเลือก reshape มันจะมา มันจะกลายเป็น move นะครับ แต่ว่าวิธีใช้ได้ก็คือ คลิกเมาส์ขวาแล้วก็ปล่อยนะครับ อ่า คลิกเมาส์ซ้ายแล้วก็ปล่อยนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเลือก direct selection ครับ แล้วก็คลิก คลิกเลือกเห็นไหมครับ อีกทีนะครับ เราไปที่ reshape นะครับ คลิกที่ตรงกลางเส้นครับ แล้วเราไปเลือก direct selection ครับ คลิกให้มันขึ้นอย่างนี้ครับหนึ่งทีครับ แล้วก็ลากครับ เนี่ยอันนี้ครับ นี่คือ reshape นะครับ อ่ะ มาดูอีกตัวนะครับ free transform นะครับ free transform คือการปรับรูปทรงนะครับ ถ้าคลิกปุ๊บ เอาต้องเลือกก่อนนะครับ เลือกที่ตัวนี้ทีก่อน คลิกปุ๊บ มันจะขึ้นมาสามตัวนะครับ constant เนี่ยมันจะใช้คู่กับตัว free transform นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัว constant เราจะเห็นไหมครับ มันจะปรับแบบไม่มีสมมาตรนะครับ แต่ถ้าเราคลิกตัวนี้ด้วยปุ๊บ มันจะถูกล็อกสมมาตรเลยอัตโนมัติครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่า perspective ก็จะปรับมุมเปอร์แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น distort นะครับ free distort ก็คือปรับได้ตามมุม <coughs> ที่ต้องการนะครับครับ โอเคครับ <coughs> อันนี้ขอจบคลิป การปรับองศาของ ตัว Illustrator เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ